สวัสดีค่ะ วันนี้ยายเทืองจะมาพาทำน้ำพริกปลาทู มาดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ หอมกระเทียม พริกขี้หนูสด น้ำมะขามเปียก และก็ปลาทู ผักโรยหน้า เอาไว้กินกับผักสด อันนี้ในแบบของยายเทืองนะคะ เดี๋ยวยายจะเอาหอมกระเทียมพริกคั่วก่อนนะ ตั้งกระทะ เอาหอมลงไป เอาพริกลงไป คั่วพร้อมๆกันเลย ก็ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ยายก็พอแล้ว สวยแล้วกำลังสวยงาม อย่าให้ไหม้กว่านี้ไหม้กว่านี้แล้วไม่สวย มาเรามาตำพริกกันนี่พริกที่ยายคั่วไว้ พริกหอมกระเทียมคั่วพร้อมกันไปเลย แล้วเอามาโขลกให้ละเอียด พริกขี้หนู <coughs> ฉุนพริก <coughs> พริกขี้หนูใส่มากน้อยตามใจเราเลย เราจะกินเผ็ดเราก็ใส่เยอะ เราจะกินไม่เผ็ดเราก็ใส่น้อย ปรับได้นะคะ ปรับรสชาติปรับของที่เราจะใส่ปรับได้เลย ทำอาหารไม่ยาก อยู่ที่เราจะปรุงจะปรับจะปรุงมันยังไง ยายทำอะยายเน้นง่ายๆแล้วกินได้ อร่อยอยู่ที่เราปรุง ถ้าครบสูตรจริงๆอ่ะมันเยอะเครื่องมันเยอะ ทุกอย่างอาหารทุกอย่าง เราก็ประยุกต์เอาง่ายๆในครัวเรือนเรามีอะไรก็ทำตามนั้นไปเลย ก็ละเอียดประมาณนี้นะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วยายก็จะใส่ปลาทูลงไป ตอนขั้นตอนใส่ปลาทูนี่ยายจะไม่ตำแหลกนะ ยายจะตำบุบๆพอปลาทูแหลกๆนะ เพราะตำแหลกเกินไปน้ำพริกมันจะดูเป็นขี้โคลน <laughs> ในภาษาของยายนะ ยายจะตำแหลกๆแค่นี้พอละ ยายตำแค่นี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวพอออกมาแล้วจะสวยมากเลย อันนี้ยายก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้วนะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปแล้ว ปลาร้าที่ยายใส่นี่ก็ไม่ได้ไปซื้อเป็นตัวมาต้มหรืออะไรหรอก ยายก็ใช้ปลาร้าขวดนั่นแหละ ปลาร้าขวดใส่ลงไป ง่ายๆ เราไม่ต้องมานั่งหลนปลาร้าคั้นเอาก้างออกแล้วก็มาทำ อันนี้เราเอาน้ำปลาร้าขวดเลยมาใส่ นี่น้ำปลาร้าก็เดือด เริ่มเดือดนะคะ น้ำปลาร้าเริ่มเดือด ยายก็จะใส่พริกที่โขลกลงไป พริกที่ยายโขลก ยายก็จะใส่ลงไป ยายทำยายชอบมีน้ำหน่อยๆ เผื่อตักราดข้าว ดูสีสันเพื่อนๆ ดูสีสัน ยายก็จะปรุงแล้วนะ น้ำมะขาม ของยายทำยายใส่นะน้ำมะขาม แต่เพื่อนๆหรือว่าทุกคนจะใส่กันหรือไม่ใส่ก็แล้วแต่ความชอบของคนทาน ความเค็มนี่มาจากปลาร้า ปลาทู มันก็เลยเค็มกลมกล่อม เพราะยายไม่ได้ใส่เกลือ ไม่ได้ใส่น้ำปลา ไม่ได้ใส่อะไรเลย แต่ว่ายายจะใส่ชูรส จึ๊บ ใส่น้ำมะขามเปียกหน่อย ท่านใดผ่านมาเห็น ท่านใดผ่านมาเห็นคลิปยาย กดติดตามกดให้กำลังใจยายด้วยนะคะ ยายเป็น YouTube ช่องใหม่
ยายเทืองสตอรี่
ยายเทืองสตอรี่ ยายมีเรื่องเล่าอีกเยอะ วันไหนถ้าเกิดยายศึกษาเรื่องไลฟ์สดก่อนนะ ถ้ายายไลฟ์ได้เดี๋ยวยายจะไลฟ์ให้ฟัง ชีวิตยายมีเรื่องตลกตลกเยอะ เนี่ยรสชาติพอดีแล้วนะเพื่อนๆ วันนี้เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ทานอาหารอร่อย
ขอชิมหน่อย ซื้อราคานี้มึงมาขี้ราคานี้
เป็นไงคะเพื่อนๆ น้ำพริกปลาทูของยาย ดูนะที่ยายไม่โขลกปลาทูป่นน่ะ เนื้อปลามันก็จะเป็นเห็นไหมเป็นตอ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 นถ้าละเอียดเกินไปอ่ะ มันจะเป็นน้ำโคลนเลย แล้วแต่คนชอบนะ แต่ยายชอบแบบนี้ เออ สวยไหมสวยไหม แดง โอ้ย อยากจะเล่นลูกเล่นก็เล่นไม่เป็นเนาะ มือยายสะอาด ยายล้างมือทำกับข้าวยายจะล้างมือตลอด คุณตาเป็นคุณละเอียด แต่ยายอ่ะเป็นคุณสะอาด โอเค สวยงามแล้วนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดติดตามให้ยายด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ ดูคลิปให้ยาย ยายขอบพระคุณมากๆนะคะ